สวัสดีครับ จากร้านโดรนโปรช็อปไทยแลนด์นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาสอนในส่วนของไอคอนนะครับ มีอะไรบ้าง เมื่อเรา connect ตัว Wi-Fi เรียบร้อยแล้วนะครับ ภาพส่งมา real time และทีนี้ตัวไอคอนมีอะไรบ้างอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ก่อนวิธีการที่จะเราจะเล่นโดรนนะครับ เราให้เรากดปุ่มตัวรูปวงกลมนะครับ มีทิศทางสี่ทิศนะครับ กดตรงนี้ครับ ปุ๊บเนี่ยสังเกตว่าจะมีตัว control มาโชว์นะครับ อ่ามีตัว control มาโชว์ ตัวนี้ก็คือ ไว้สำหรับเรา up ก็คือให้โดรนบินขึ้นสูงนะครับ ไปเรื่อยๆ ส่วนอันนี้คือกดปุ๊บก็คือ down ก็คือโดรนก็จะลงมาด้านล่างนะครับ กดตัวนี้ไปทางซ้าย ถ้าเราเลื่อนไปทางซ้ายปุ๊บค้างไว้ โดรนก็จะหมุนทวนเข็มนะครับ อันนี้เหมือนกันถ้าเราเลื่อนไปทางขวาค้างไว้ โดรนก็จะหมุนตามเข็ม โดรนก็จะหมุนตามเข็มนะครับ นะครับ อ่า ส่วนตัวมาส่วนตรงนี้ เมื่อเราเลื่อนเดินหน้า โดรนก็จะวิ่งวิ่งไปด้านหน้านะครับ เมื่อเรากดเลื่อนไปด้านหลัง โดรนก็จะวิ่งไปด้านหลังนะครับ กดไปทางซ้าย โดรนก็จะวิ่งไปทางซ้ายแบบนี้ อ่า กดไปทางขวา โดรนก็จะวิ่งไปทางขวาอย่างนี้นะครับ อันนี้คือตัวรีโมท เพราะฉะนั้นก่อนการเล่นให้เรารู้จากวิธีว่าตัวนี้ความหมายของรีโมทของอันนี้คืออะไร อ่า เมื่อเราเล่นเรากดตัวนี้ครับ ปุ๊บ ถ้าเรากดตัวนี้ความหมายคือ take off กดปุ๊บเนี่ย กดตัวนี้ปุ่มเดียวปุ๊บเนี่ย โดรนก็จะวิ่งขึ้นบนเลยนะครับ นะครับ ส่วนปุ่มตัวนี้เมื่อเรากดตัวนี้นะครับ มีลูกศรตัว H และลูกศรลงนะครับความหมายคือว่าเมื่อเราต้องการโดรนบินอยู่เนี่ย เราต้องการให้โดรนลงกดตัวเมื่อกี้ที่บอกนะครับ โดรนก็จะ landing ลงจอดนะครับ ก็คือตัวนี้ คือตัวนี้นะครับ ส่วนตัวนี้ก่อนที่เราต้องการบันทึกภาพให้กดตัวนี้หนึ่งครั้ง ก็จะถ่ายภาพ ส่วนอีกอันนึง ถ้าเรากดก็คือก็จะถ่ายวิดีโอนะครับ วิดีโอไฟล์วิดีโอและไฟล์ภาพก็จะเก็บไว้ที่ตัวของมือถือนี้นะครับ อ่า เมื่อเราจะเลิกบันทึกก็กดออกนะครับ กดออกแล้ว อ่า จากนั้นอันนี้ ไว้ดูภาพที่เราถ่ายเก็บไว้นะครับ นี่ครับ ภาพที่เราถ่ายเก็บไว้อะไรนี้ อันนี้ก็เป็นวิดีโอที่เราถ่ายเก็บไว้นะครับ อ่า ต่อมา กลุ่มต่อมานะครับ กลุ่มมาคือ speed เราสามารถปรับ speed ความเร็วได้ ถ้าต้องการให้โดรนวิ่งเร็วก็เป็นหกสิบ วิ่งเร็วมากนี้อีกก็เป็นร้อยหนึ่ง ส่วนใหญ่คนที่เริ่มเล่นก็ใช้ประมาณสามสิบก็พอครับ นะครับ อันนี้คือความหมายปุ่ม ปุ่มต่อมาตัวนี้เขาเรียกว่า gravity sensor ครับเมื่อเราใช้ปุ๊บเนี่ย เราสามารถจะ control โดยใช้การเอียงมือถือ ถ้าเราต้องการให้โดรนวิ่งไปด้านหน้าเอียงไปด้านหน้า ถ้าต้องการให้โดรนวิ่งไปด้านหลังก็เอียงด้านหลัง ถ้าต้องการให้โดรนวิ่งไปทางซ้าย ก็เอียงมือถือทางซ้าย ถ้าต้องการให้โดรนอีกไปทางวิ่งไปทางขวา ก็เอียงมือถือไปทางขวา อันนี้คือความหมายของการใช้ gravity นะครับ เราไม่ต้องไปเลื่อนขึ้นเลื่อนลง คือใช้การเอียงเอานะครับ อ่าอันนี้ gravity sensor ต่อมา ตัวนี้ก็คือ headless mode นะครับ ที่เราใช้เนี่ยครับ ตัวนี้ความหมายคือว่ากรณีที่เราเอากล้องมาส่องตัวเราเองเนี่ยครับ เราจะทำให้ไม่หลงทิศทางถ้าเราใช้ตัว headless mode ตัวนี้ ก็คือเราเลื่อนซ้ายมันก็จะวิ่งมาทางซ้าย เอ้ยวิ่งมาทางซ้าย ถ้าเราเลื่อนขวา มันก็จะวิ่งมาทางขวานะครับ ตัวนี้เขาเรียก headless mode เดินหน้าโดรนก็จะเดินหน้านะครับ อันนี้ถอยหลังโดรนก็จะเข้ามาหาตัวเรานะครับ นะครับ อันนี้คือเรียกว่า headless mode ที่ใช้ประจำ ตัวสุดท้ายตัวนี้สำคัญมากกรณีที่เรากรณีที่โดรนบินไม่นิ่งนะครับ รู้สึกว่าโดรนบินไม่นิ่งให้เรากดตัวนี้หนึ่งครั้ง มันก็จะทำการ calibrate โดรนให้บินนิ่งเหมือนเดิมนะครับ กรณีนี้ส่วนใหญ่จะใช้ต่อเมื่อโดรนบินไม่นิ่ง แต่ถ้าบินนิ่งแล้วก็อย่าไปใช้มันนะครับ อันนี้ก็เป็นความหมายของปุ่มต่างๆนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นปุ่มตีลังกา โดรนสามารถหมุนตีลังกาได้ อันนี้สำหรับคนที่เชี่ยวชาญแล้ว ส่วนตัวนี้กรณีที่โดรนเรากลัวว่าเราบินโดรนไกลเกินไป และเกือบจะหลุดสัญญาณให้เรารีบกดตัวนี้ความหมายคือเป็นปุ่ม stop emergency ให้โดรนร่วงตกลงมาโดยที่โดรนจะไม่หายไปนะครับ ถ้าหลุดสัญญาณแล้วส่วนใหญ่โดรนจะหายนะครับ คนเล่นใหม่ๆควรจะเล่นในกรณีที่ใกล้ๆตัวเราก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นความหมายของปุ่มต่างๆนะครับ นะครับ ขอบคุณมากครับ